สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ เคยสงสัยกันเล่นๆไหมครับว่าตอนเด็กๆเราหัวเราะกันง่ายมาก แต่พอโตขึ้นทำไมเสียงหัวเราะมันหายากขึ้นทุกที หนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับ ชื่อหนังสือเล่มนี้ก็คือ The Humor Habit ครับ หรือถ้าให้ผมเรียกแบบเข้าใจง่ายๆก็คือคู่มือปั้นนิสัยสายฮานั่นเองครับ ผู้เขียนเขาบอกว่าอารมณ์ขันมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อนะครับ ยิ่งเราใช้มันบ่อยๆ มันก็จะยิ่งแข็งแรง แต่ถ้าเราไม่ใช้เลย ปล่อยให้ความเครียดความจริงจังมาเกาะกลุ่มนานๆ กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะค่อยๆฝ่อไปเองครับ หนังสือเล่มนี้เลยจะมาช่วยเป็นเหมือนเทรนเนอร์ส่วนตัว ที่จะช่วยให้เราฟื้นฟูกล้ามเนื้ออารมณ์ขันให้กลับมา firm ขึ้นอีกครั้งครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คือคุณพอลโอชินครับ โปรไฟล์ของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ด้านหนึ่งเขาเป็น stand-up comedy มืออาชีพที่รู้ลึกว่าอะไรทำให้คนขำจนท้องแข็ง แต่อีกด้านหนึ่งเขาเป็นที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรมองค์กรให้กับบริษัทระดับโลกอย่าง Google หรือแม้แต่กระทั่งกองทัพอากาศสหรัฐครับ พูดง่ายๆคือเหมือนคนที่มีพลังสองอย่างในร่างเดียวเลยครับ ทั้งตลกแบบมีศิลปะและจริงจังแบบมีหลักการได้ดี ทำให้คำแนะนำของเขาในเล่มนี้มันทั้งสนุกและเชื่อถือได้มากๆเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันที่ปัญหาแรกที่หนังสือชี้ให้เห็นกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือภาวะขาดอารมณ์ขันเรื้อรัง คุณพอลนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่าภาวะนี้มันเกิดขึ้นกับพวกเราส่วนใหญ่แบบไม่รู้ตัวครับ มันเป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่ค่อยได้ใช้นั่นแหละครับ พอเราโตขึ้นโลกก็บอกว่าเราต้องจริงจังนะ ต้องมีความรับผิดชอบนะ เราก็เลยเก็บเสียงหัวเราะใส่ลิ้นชักแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ เพราะกลัวว่าจะดูไม่เป็นมืออาชีพ นานวันเข้าเราก็ลืมไปเลยว่ากุญแจของลิ้นชักนั้นวางไว้อยู่ที่ไหน กล้ามเนื้อของอารมณ์ขันของเรามันก็เลยฝ่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูผลลัพธ์ของการที่เราเป็นแบบนั้นกันนะครับ คือมันกระทบทั้งชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานเลยครับ ในมุมมองของชีวิตส่วนตัวหนังสือเล่าเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากครับ เป็นเรื่องจากพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เขาบอกว่าสิ่งที่คนใกล้จะจากไปเสียใจมากที่สุด ไม่ใช่เรื่องของเงินหรือความสำเร็จนะครับ แต่คือการที่พวกเขารู้สึกว่าน่าจะปล่อยให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ มันเหมือนกับว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาพวกเขามีความสุขรออยู่ตรงหน้า แต่กลับเลือกที่จะเดินผ่านมันไปเพื่อไปแบกความรับผิดชอบและความเครียดไว้แทน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับ และในอีกมุมหนึ่งของที่ทำงานนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกนะครับ แต่มันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเลย ในประเทศสหรัฐอเมริกาความเครียดของพนักงานทำให้บริษัทและประเทศชาติเสียหายมากกว่าปีละหลายแสนล้านดอลลาร์เลยครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ บริษัทที่มีแต่ความกดดันพนักงานหน้าดำคร่ำเครียด เหมือนเครื่องจักรที่จะใกล้พัง มันก็มีต้นทุนแฝงมหาศาลทั้งค่ารักษาพยาบาล ทั้งประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลง แต่เมื่อเทียบกับบริษัทที่บรรยากาศดีมีเสียงหัวเราะบ่อยๆ ก็เหมือนกับเครื่องจักรที่ได้รับการหยอดน้ำมันหล่อลื่นอย่างดี มันก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพกว่าเห็นๆเลยครับ แล้วในมุมของวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงเราไปดูกันครับ ทำไมการมีเสียงหัวเราะมันถึงดีขนาดนั้น หนังสือเปรียบเทียบได้น่ารักมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเวลาเราหัวเราะเนี่ยสมองจะปล่อยสุดยอดค็อกเทลแห่งเคมีความสุขออกมาทันทีครับ ซึ่งในแก้วค็อกเทลนี้มีส่วนผสมเด็ดๆถึงสี่ตัวทำงานกันเป็นทีมอยู่ เรามาเริ่มดูกันที่ตัวที่หนึ่งนะครับ คือโดปามีน ตัวนี้เป็นเหมือนพลุฉลองครับ พอหลั่งออกมาปุ๊บเราจะรู้สึกฟินครับ รู้สึกดี มีแรงอยากทำอะไรอีกมากมายเลยครับ ส่วนผสมที่สองนะครับ คือออกซิโทซิน ตัวนี้ผมขอเรียกว่ากาวใจครับ มันช่วยให้เรารู้สึกผูกพันเชื่อมต่อกับคนที่เราหัวเราะด้วยอย่างง่ายดาย ตัวที่สามครับ เซโรโทนิน เปรียบเหมือนยามเฝ้าอารมณ์ครับ คอยปัดเป่าความกังวลและความเศร้าหมองให้ออกไป และสุดท้ายนะครับ ตัวที่สี่ เอนโดฟิน นี่คือนักรบครับ เป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติของร่างกายเราเอง แค่เราหัวเราะเรื่องตลกๆทีเดียวนะครับ ทีมซูเปอร์ฮีโร่สี่ตัวนี้ก็จะออกมาช่วยเราทันทีเลยครับ และมาถึงภาคปฏิบัตินะครับ ที่หลายคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วเราจะปลุกชีพกล้ามเนื้ออารมณ์ขันของเราได้ยังไง คุณพอลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ให้หลักการไว้สามข้อง่ายๆจากโลกละครด้นสดครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้ผลดีมากๆแน่นอนครับ หลักการข้อที่หนึ่งครับ คือการอยู่กับปัจจุบัน ข้อนี้เหมือนเป็นการฝึกเป็นนักสืบเลยครับ แทนที่เราจะปล่อยใจลอยไปกับเรื่องในอดีต หรือมัวแต่กังวลเรื่องของอนาคต ให้เราลองใช้สมาธิสอดส่องหาเบาะแสแห่งความฮาหรือความสุขที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราในขณะนั้น บางทีมันอาจจะเป็นป้ายร้านที่เขียนผิดๆถูกๆ หรือบทสนทนาบนโต๊ะข้างๆที่หลุดโลกมากๆ ถ้าเรดาร์ของเราไม่เปิดออก เราก็จะพลาดเรื่องพวกนี้ไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ ต่อมาหลักการข้อที่สองนะครับ รับของขวัญที่ยื่นมาให้ ของขวัญในที่นี้ก็คือจังหวะโบ๊ะบ๊ะเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นครับ มันเหมือนมีคนโยนลูกบอลมาให้เราเล่นนั่นเอง เช่นถ้าเพื่อนพูดอะไรผิดๆเพี้ยนๆ หรือเราเดินไปชนขอบโต๊ะเอง แทนที่จะปล่อยให้ลูกบอลนั้นตกพื้นไปเฉยๆ คือทำเป็นไม่สนใจหรือหัวเสียขึ้นมา ให้เปลี่ยนเป็นว่าเราลองรับมันและมาเล่นต่อดูครับ หัวเราะกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั้นซะเลย มันก็จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่าอายให้เป็นเสียงหัวเราะได้ในทันทีครับ และหลักการข้อที่สามนะครับ ชื่อหลักการอาจจะแปลกๆสักหน่อยครับ คือคำว่าใช่และ แต่หลักการข้อนี้คือขั้นสุดเลยครับ มันคือการอัปเกรดวิธีคิดของเราเวลาเจอปัญหา ลองนึกภาพตามนะครับ การคิดแบบเดิมๆคือคำว่าไม่ใช่ครับ คือการปฏิเสธปัญหา แต่การคิดว่าใช่แต่คือการยอมรับแต่หาข้ออ้าง มันเหมือนกับการที่ จี พี เอส บอกเราว่าข้างหน้าเป็นทางตันนะ แล้วก็ตัดจบไปเลย เราก็เคว้งอยู่ตรงนั้นครับ แต่การคิดแบบใช่และมันเหมือน จี พี เอส ที่อัปเกรดแล้วนั่นเองครับ มันจะบอกว่าใช่ข้างหน้าทางตันนะ และนี่คือเส้นทางเลี่ยงที่ดีที่สุด ที่จะพาคุณไปให้ถึงเป้าหมายได้หรือจุดหมายได้ เห็นไหมครับ มันไม่ได้หยุดแค่ที่ปัญหา แต่มันหาทางให้เราไปต่อได้เสมอ มันคือการเปลี่ยนจากคนที่เจอปัญหาเป็นคนที่หาโอกาสครับ ทีนี้แล้วถ้าในมุมที่ทำงานเราจะเอาเรื่องนี้ไปใช้ได้ยังไง ไม่ให้โดนมองว่าเป็นคนที่เล่นไม่รู้เรื่องไม่รู้เวลานะครับ หนังสือมีคำแนะนำที่ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือการสร้างสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กๆจะกล้าวิ่งเล่นกล้าปีนป่ายก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าสนามนั้นปลอดภัย ล้มไปก็ไม่เจ็บหนัก และมีคนที่คอยดูแลอยู่ ที่ทำงานก็เหมือนกันครับ พนักงานจะกล้าแชร์ไอเดีย กล้าเล่นมุก กล้าเป็นตัวของตัวเอง ก็ต่อเมื่อพวกเขารู้สึกว่าที่นี่ปลอดภัย พูดอะไรตลกๆไปแล้วก็จะไม่โดนตัดสิน หรือโดนมองว่าไร้สาระครับ กลยุทธ์ที่หนังสือให้ไว้หรือแนะนำไว้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ผู้นำต้องเล่นก่อน ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้า ลองเล่าเรื่องเฟลๆของตัวเองให้ทีมฟังบ้างครับ การทำแบบนี้เหมือนเป็นการบอกทุกคนว่า เฮ้ย ที่นี่เราก็เป็นมนุษย์กันได้นะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาก็ได้ และข้อที่สองครับ เน้นสร้างความสนุก ไม่ใช่การพยายามตลก ข้อนี้สำคัญมากครับ การพยายามเค้นมุกตลกมันเหมือนเซลล์ที่พยายามขายของให้เรามากเกินไปนั่นเองครับ เราจะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าเราสร้างบรรยากาศร้านหรือบรรยากาศที่ทำงานให้น่าเดิน จัดของสวยๆ เปิดเพลงเพราะๆ เดี๋ยวเราก็อยากจะเดินเข้าไปซื้อของเอง ที่ทำงานก็เหมือนกันครับ การสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จัดกิจกรรมสนุกๆบ้าง เดี๋ยวเสียงหัวเราะมันก็จะมาเองครับ และข้อสุดท้ายนะครับ คือความสม่ำเสมอคือหัวใจ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีมันเหมือนเป็นการรดน้ำต้นไม้ครับ การรดน้ำวันละนิดทุกวันมันดีกว่าการเทน้ำโครมเดียวเดือนละครั้งแน่นอน การมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำร่วมกันเป็นประจำ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของทีมเติบโตและแข็งแรงอย่างยั่งยืนครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หนังสือ TheHumorHabit ก็เหมือนคู่มือการเข้ายิมสำหรับกล้ามเนื้ออารมณ์ขันของเรานี่เองครับ หนังสือเล่มนี้บอกเราว่าเสียงหัวเราะไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสร้างได้ และการอนุญาตให้ตัวเองได้สนุกกับชีวิตมากขึ้น มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งเพื่อตัวเอง คนรอบข้าง และความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยครับ ก่อนจะจบรายการในวันนี้นะครับ ผมอยากชวนผู้ฟังทุกคนนะครับ ลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆดูครับ วันนี้ลองหาเรื่องหัวเราะให้ได้สักหนึ่งเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นคลิปแมวตลกๆ หรือเรื่องเปิ่นๆของตัวเองก็ได้ครับ แค่นั้นก็ได้ถือว่าคุณได้เริ่มยกเวทบริหารกล้ามเนื้ออารมณ์ขันเป็นครั้งแรกแล้วครับ และแน่นอนครับเหมือนเคยสำหรับใครที่ต้องการลงรายละเอียดหนังสือเล่มนี้เพิ่มเติมก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ